พาสต้าไปไหนครับ
ไม่มี ตอนตอนนี้จะไปดิสนีย์แลนด์แล้วนะครับ
อืมอ่ะ present ดิสนีย์แลนด์หน่อยเร็ว จะเป็นยูทูบเบอร์นี่
เอิม ดิสนีย์แลนด์มันจะเป็นเมืองเมืองของเด็ก ให้เด็กไปไปสนุกสนานอยู่ในแล้วมันก็มีปราสาทด้วย
โอ
แล้วแล้วมันก็มีความลับอยู่
้
แล้วเราเราใต้ดินนะมันมี มันมีอุโมงค์ถ้ำด้วยแล้วมันก็มีแล้วมันก็มีคุกของตัวการ์ตูนแต่ว่าจริงๆแล้วนะมันมันเป็นมันก็มีคุกของคนทำผิดกฎกฎในดิสนีย์แลนด์
โห ในดิสนีย์แลนด์ประเทศไหนเนี่ย เอาเหรอเรามีด้วยเหรอ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กำลังจะไปดิสนีย์แลนด์นะครับ
ใช่แล้วกำลังเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า
ก็ ที่ไหน
ที่สถานีจอร์แดน
จอร์แดนเหรอ อ๋อเราอยู่ใกล้จอร์แดน
ใช่
แล้วก็ที่ฮ่องกงเนี่ยตอนนี้ยังต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะครับ ก็เลยเป็นกฎหมายเนาะเราก็เลยใส่อยู่ ถ้าเราไปประเทศอื่นจะเห็นเนอะเราไม่ใส่หน้ากากกันแล้ว
ใช่ ใช่ แต่นี่จำเป็นต้องใส่จริงๆ เขาปรับแรง
ใช่ใช่เขาไม่ปรับเหรอ
เขามีเขียนเรื่องปรับไว้ด้วยเลยอ่ะ
ไม่ จริงเหรอจริงเหรอ อันนี้ไม่รู้ ก็ พาซ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันที่ดิสนีย์แลนด์นะ
เนื่องจากเราพักอยู่โรงแรมตรงนาธานโรดนะครับ เราเลยขึ้นที่สถานีจอร์แดนครับ แล้วเราก็นั่งสายสีแดงเนี่ยไปลงที่สถานีเซ็นทรัลนะครับ เปลี่ยนสายไปที่สายสีเหลืองที่สถานีฮ่องกง แล้วก็ต่อยาวไปที่สถานีซันนี่เบย์ครับ แล้วจากซันนี่เบย์เนี่ยเขาจะมีสายตรงเลยไปดิสนีย์แลนด์โดยเฉพาะเลย
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินทางค่อนข้างง่ายครับ ไม่ยากครับสำหรับ Disneyland Hong Kong นะครับ
ที่ดิสนีย์แลนด์นะครับ
ถึงแล้วนะครับดิสนีย์แลนด์
คนเยอะเนาะ
ใช่
คิดว่าคนจะไม่เยอะ
พาสต้าพาสต้าดูกล้องเร็วพาสต้า
พร้อมสนุกหรือยัง
คนนี้คนนี้น้องน้องผมเอง
ไม่ได้เออเดี๋ยวต้องเขาได้เขาได้
<laughs> ลืมแนะนำตัว ไปเดี๋ยวเดินไปข้างในแล้วนะครับ วิ่งไปแล้วเนี่ย
ใครที่ไม่อยากต่อแถวซื้อตั๋ว แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Klook เพื่อจองผ่านมือถือ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS ครับ ที่สำคัญราคาถูกกว่าอีกด้วยนะครับ
พาสต้าครับพาสต้าจะนั่งข้างหน้านั่งข้างหลังครับ
เออนั่งข้างข้างหลังครับ
อ๋อ
เอาชัวร์
พาสต้ากลัวไหม
ไม่กลัวสู้
สู้
ทริปนี้คนนี้เป็นดารานะครับ ประจำทริป
ผู้ดำเนินรายการหลัก
เนอะใช่ ตื่นเต้นไหมครับ โอเค
โอเค
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พาซ่ากลัวเหรอ
เอิม ไม่ได้กลัวครับกลัวเสีย
เอาเอ้า พอเจอกล้องปุ๊บนี่เอามือออกเลยนะ เมื่อกี้กุมหูใหญ่เลย
พอตั้งค่ะตั้ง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 กลัวเสียง
กลัวเสียง
แล้วรู้จัก
พาซ่าครับ พาซ่า เราไปเล่นเลยเอ่ย
เออ
Hyperspace Mountain ครับ
มันคืออะไร
พาสต้าไปไหนครับพาสต้า
ล่องย่องยานอวกาศ
พาสต้าไปไหน
ผมไปไปเล่นยานอวกาศ
พาสต้าหันมามองกล้องหน่อยเร็ว ไปเล่นยานอวกาศเนอะ Hyperspace Mountain รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้รู้สึกอยากอยากจะทำใจกับ
ทำใจ พาสต้าอยากทำใจ
ทำใจอยู่
อยากจะค่อยๆเดินไปหาด
<laughs> โอเค
เครื่องเล่นนี้มันจะไม่น่ากลัวนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามัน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 เป็น
เป็น น่ากลัวไหม
roller coaster ที่ไปเร็วที่สุด
อ๋อ กลัวไหมครับ
ฉันขอทำใจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมาจากนะเราเราบอกบอกใจก่อนว่าว่าเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่เดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะบ๊ายบายแบบเกี่ยวมากแบบแบบเวียนเวียนหัวไปหมดเลยแบบแบบเร็วเกือบจะตกอย่างอย่างเร็วที่สุดเหมือนของจริงไม่ได้เหมือนอันนั้นที่ที่ต้าเล่นเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
มัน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 คือแบบว่า
พาสต้าหันมองกล้องครับ
ว่าว่าแรงมันมันแรงมันมันแรงจนเวียนหัวเลยเธอต้าเกือบจะบอกว่าเมื่อไหร่จะหยุด
<laughs>
อย่างนั้นแต่ว่าต้าไม่กล้าบอกเลย
ป่ะจบ
เดี๋ยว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 ฉันจะไปเล่นเล่นอย่างอื่นก่อนนะบ๊ายบาย
เรื่องอื่นต่อละ โอเค
ซึ่งมันจะมีตัวการ์ตูนอยู่ข้างในนี้
พาต้าไปไหนยังไม่บอกเลยอ่ะ ผู้ชมยังไม่รู้เลยอ่ะ
ไปไปไป ไปไปนั่งเรือครับแต่ว่า
รู้ด้วยไปนั่งเรือ
นั่งเรือ ข้างในมีเรือเหรอ
เรืออะไรเอ่ย
เรืออะไร
เรือเรือพาไปดูซึ่งพาไปดูไอ้นั่นพาไปดูตัวตัวการ์ตูนเล็กๆพาไปทางดิสนีย์
อ๋อพาไปดูการ์ตูนเล็กๆ โอเค
เด้งดึงอยู่ครับ
พาซ่าครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับ วันนี้ฉันจะเล่นเล่นเครื่องเล่นช้าๆแล้วครับไม่ได้เร็วๆเหมือนเหมือนเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้มันเวียนหัวอันนี้ไม่เวียนหัวครับ
อ๋อ
อันนี้อันนี้นั่งบนเรือ เรือเรือที่มันล่อนล่อนไปตามน้ำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตก เดี๋ยวเดี๋ยวตอนขึ้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วนะฉันจะบอกว่ารู้สึกเป็นยังไงมั่งโอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวถ้าเจอแล้วต้าจะบอกนะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวถ้าเจอต้าจะบอก เรือนี้มันจะเป็นเรือที่มันไปไปตามของของดิสนีย์นะ แต่ว่ามันมันมันไม่มีเอนกันโตนะ ซึ่งซึ่งคอยลืมผลิตมา
ชอบไหม
ชอบครับ มันจะเป็นเรือไปช้าๆ เวลามันจบนะ มันจะมีเด้งดึงหน่อยๆ มันจะแซะขยับขยับเดี๋ยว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 พาต้าจะไปเล่นอย่างอื่นนะ
<laughs> ไปแล้วไปอีกแล้ว <laughs>
ไปเล่นหมีภูครับ
ข้างในมีอะไรครับหมีภู
ห้องห้องห้องข้างในมันจะมีซึ่งมันจะมีของของไม่ได้หนังแล้วมันก็เป็นรถแก่นเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่นกันครับ
แน่ใจเหรอเป็นล่องแก่น
แน่ใจครับ มันจะเป็นมันจะเป็น มันจะเป็นถังน้ำผึ้งแล้วก็ให้เรานั่งไป แต่ว่าไม่ใช่ของจริงนะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวดูนะครับ
เขาแค่ ทำเอง
โอเคเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะ
เอาไปล่องแก่นจริงด้วยเออรู้ได้ไงอ่ะ พาซาครับอุ้ยตกใจไหม
ไหม
ฮะ
ไม่ตกใจหรอกคือแบบคือแบบเข้าไปในนั้นนะฉันฉันตกใจ ฉัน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 อุดหูฉันฉันทำอะไรฉันทำฉันจำไม่ได้ว่าฉันทำอะไรแล้ว
ตกใจอะไร <laughs> เราจะเดินไปไหน จะเดินไปไหน
อ๋อทางนี้เลย
อ่ะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาขึ้นไหม พระเจ้าครับเอาขึ้นไหม
ไม่เอาขึ้น เยอะ
วันนี้หลานไม่ได้เข้าเนอะไม่ใช่วันนี้ตอนเครื่องเล่นตัวนี้ใช่
อันนี้
ก็จะเป็น Ant-Man the Wasp
มันคืออะไรนะครับ อ่า
เนอะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
โอเค
Just back up the data core, destroy it before Zola can access it, get out of here, and go have some egg tarts.
将您的胳膊和手脚收好在战车里，
มันเป็นแบบยิงปืนเนาะ
并照看好您的小。
Pick up your blaster.
大家聽唔聽到？ Ant-Man Wasp 需要大家幫手，拎起脈衝槍，準備投入戰鬥。
Find Zola's bots, aim for their weak spots, and fire away. Fight it up!
Ant-Man เมื่อกี้ก็จะเป็นยิงปืนเนอะสรุป
ใช่ สนุกดี <chuckles>
ก็สนุกดีก็มีแข่งกันเป็นสะสมคะแนนครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไป Iron Man ต่อนะ ครับ
Iron Man ต่อเลย
Iron Man แล้วนะครับ เดินเร็วจัง ไม่มีคนเลยอ่ะ
โล่งจัง
เหมือนจะต้องใส่แว่นไหมอ่ะ อ๋อใช่
ใช่
Glasses pick up แต่ไม่เห็นมีให้หยิบเลยอ่ะ
อาจจะช่วงนี้เป็นเรื่องโควิดหรือเปล่าครับ
มานี่ไงนี่ไงนี่ไง เราต้องมาออกเป็นแบบ ทรี ดี แน่ๆเลย
ว้าว
เป็นแบบ simulator นะครับไปเดี๋ยวมานั่งกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นไงบ้าง
ดีมากมึนหัวมากด้วยเช่นกัน
เวียนหัว simulator กระชากไปกระชากมาขึ้นขึ้นลงลงเพิ่งทานข้าวเสร็จ
เออ
ก็เดี๋ยวไปหาหลานก่อน เดี๋ยวจะพาหลานมาเล่นด้วย เขาน่าจะชอบไม่รู้หายไปไหนละ Jungle Cruise นะครับ ไปเล่นอะไรกันครับ
คือ วันนี้เราจะมาเล่นล่องวันนี้เราจะมาล่องเรือกันเลยที่ดิสนีย์ครับ แต่ว่ามันคือเครื่องเล่นนะไม่ได้ล่องล่องจริงๆนะเป็นเรือใหญ่
เคยเล่นไหม อ๋อ
ๆอย่างนั้น
เดี๋ยวตรงนั้นไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Care of your electronic devices and parents, please trust your children because the crocodile will love to do so. <laughs> Okay, be careful your hand, the crocodile will bite your hand, alright? Here we go. Yeah, keep this, keep this. Okay, we are safe. And now this is the African safari, the animal in the jungle. And this one, definitely number one.
มันจะเป็นเรือเรือเรือเดินทางแล้วก็มันมันจะเราเราเหมือนว่าเราจะไปสำรวจมันมีมันจะมีสัตว์มันมีงูมีมีอะไรเต็มไปเลยแล้วก็แล้วก็มีแล้วก็มีช้างแล้วก็มีเบบีช้างอยู่นะแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็เสร็จก็ก็เดินทางออกมาเลยออกมาจากเรือแค่นั้นนะ
กลัวไหม
ไม่กลัวเอิมตกตกใจแต่ว่าไม่กลัวแค่ตกใจ
ตกใจไหม <laughs> โอเค โอเคครับ
เอิม
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูอื่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทะเลแล้วนะสวัสดีครับ
โอเคครับ
Asking me to return the heart and make Te Fiti whole again.
คือวันนี้มันสสนุกมากในดิสนีย์แลนด์นะ ละฉันฉันเล่นเกือบเกือบทั้งหมดนะ แต่ว่า แต่ว่าฉัน ฉันเล่นนะที่เป็นหัว Space Mountain นะ ฉันไม่เล่นต่อไปนั้นแล้ว
ทำไมมันเหนื่อยเหรอครับ
มัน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 เอียงไปเอียงมามา
แล้วชอบชอบอะไรมากที่สุดครับ
แล้ว ไม่ใช่ Space Mountain
แล้วอะไรเอ่ย
เราชอบอะไรที่สุดครับ
ไม่บอก
ไม่บอก บอกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
พาสพาสต้าใครซื้อหมวกให้เอ่ยไม่โชว์หมวกให้ผู้ชมดูหน่อยหมวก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 โชว์โชว์โชว์หมวก
เออ พี่ต้อม
อืมอ่ะใส่โชว์ใส่โชว์ใส่โชว์
ใส่โชว์หน่อย
โอเคเอาบอกลาบอกลาเร็วบอกลาผู้ชมแล้วเดี๋ยวจบแล้ว
เอิม จริงๆ หมวกนี้นะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ช้างที่มัน friendly มาก
เหมือนเหมือนพาสต้าเนอะ
เดี๋ยว
friendly เหมือนพาสต้าไหมครับ
ใช่ เหมือนเหมือนกันครับ
อ่ะพาสต้าโชว์หน้าหล่อๆก่อนไปเร็วก่อนกลับชะแวงเป็นไงครับหล่อไหมครับหลานผมแย่เล่นอะไรเนี่ย
เอิม
โอเคบอกลาเร็วบอกลาบอกลา บอกลาบอกลาเดี๋ยวบ๊ายบายแล้วเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิป ไปเดี๋ยวคลิปน่าจะจะเป็นอะไรก็ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนก็ตามนะบ๊ายบาย
เอาไม่ฝาก subscribe ให้ให้หน่อย
ฮัฮัเต้าพูดแล้ว
พูดอีกรอบได้ไหมอะ
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เอิ่มอย่างเอิ่มอย่างไปไหนก็ตามมาครับ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Close your eyes. And while our eyes are closed, let's all make a wish. Did you make a wish? Okay, everyone, open your eyes. And now, Bobby, copy my movements and let's see if our wishes come true.